ดูคันต่อไปครับของเสี่ยพีนะครับ พีคิงโพดำมาอีกแล้วครับ โอ้ใส่นี่หนักขวาวะ ใส่ดินหนักขวานะนี่ นี่ครับ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ขนาดความจุครับผม เต็มความจุ คันนี้เสียงมันกระหึ่มดีครับ อันนี้ยังไงก็ไม่ยกล้อครับ <laughs> ตะบักหยักใหญ่เลย <laughs> โหครับ แม่เจ้าโวย <laughs> แบกระยะใกล้ๆครับผม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ราวครับ สี่ไม้ครับ กระบะ เอา รอบต่อไปครับของ เถ้าแก่ครับ ยักษ์ใหญ่ครับ โพดแล้วโพดแล้วครับ เสียงเครื่องนิ่มเลย รถใหม่ เนี่ย ถ้ารถใหญ่นะครับ มันต้องต่อแบบนี้ครับ มันถึงจะสมส่วนเห็นไหม นี่ 4 เมตร 40ครับ สมส่วนดีพอดีเลยครับเนี่ย ถ้า 4 เมตรมันจะสั้นเกินไปครับ มันจะสั้นตรงนี้ครับ สั้นตรงตูดตรงนี้ครับ จะดูไม่สมส่วน แต่ถ้าใส่ 4 เมตรกว่าขึ้นไปนะครับ ก้นมันก็จะยื่นออกมานิดนึง มันก็จะสมส่วนนะครับ เวลาใส่ดินนะครับ เวลาใส่ดินก็ ใส่ตรงนี้นะครับ น้ำหนักมันก็จะไปข้างหน้า ไปข้างหลังด้วยนะครับ ไม่อัดข้างหน้าเกินไปนะครับ น่าจะไม่หนักเกินไป ต่อพ่วงพร้อมครับ ทำลำโพงมาด้วยครับคันนี้ เตรียมพร้อมที่จะลากพ่วงเลย เสี่ยอันครับ เฉพาะแปลงหน้านี่ก็หมดไป รวมไฟด้วยก็ เห็นเสี่ยแกบอกว่าแสนกว่าบาทนะครับ นี่ ชุดไฟชุดหน้านะครับ หลายๆคนก็อยากรู้ครับ ถามมา บอกว่ามันหมดไปกี่บาทครับ ทำหน้านี่ หน้าจิก้าเนี่ยครับ ก็คือใครที่มีรุ่นหัวตัวนี้อยู่นะครับ หัว FTR นี่ก็คือสามารถแปลงได้เลยนะครับ นี่ จิก้าคืออะไร จิก้าเนี่ยเป็นรถนอกนะครับ นี่ เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในไทยก็ยังไม่มีขายนะครับ ยังไม่เอามาขาย เมืองไทยเราก็จะมีแต่ 360 นะครับ ไม่มีจิก้าแบบนี้ครับ หน้าใหม่แบบนี้นะครับ ก็เลยซื้อแต่หน้ากากมันมานะครับ มาแปลงใส่นะครับ แปลงใส่ 360 เรานะครับ หรือว่าใส่ FTR นี่ได้ครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ เสี่ยอันทีนี้ โอ้โห ไม่ถึงครับ เข้าลึกสุดได้แค่นี้เลยครับ ถ้าใส่มาแบบปกติงานเที่ยวนี่ก็สามารถเข้าถึงนะเนี่ย ผมดูแล้ว เข้าถึงเข้าลึกนะครับ รถไถก็จะทำงานน้อยลง โอ้ <laughs> รอหมดจด โอ้ นี่เป็นเบรกแห้งด้วยนะ รุ่นใหม่นะครับ ดู เรียกว่า ไม่ใช่เต็มกล่องธรรมดาครับ ล้นกล่องครับ <laughs> ปวดโพบักโม่บักแตงครับพี่น้อง เฮ้ย ดันได้ทีละคันครับ ลงได้ทีละคัน ดินเหนียวครับ โอ้โห ทีมงานที่ ผมว่าในภาคอีสานเนี่ยไม่มีอีกแล้วครับ ที่จะโหดเท่ากับทีมนี้ครับ <laughs>
ฝาท้ายเปิดบ่ฝาท้ายเปิดบ่
ฝาท้ายบ่เปิด
มาแล้ว <laughs> ยกมาพี่เดี๋ยว เอานี่ปูรถเนี่ย
เนี่ยพ่อนี่ต้องเหยียบตรง
แม่นเหยียบตรง
มาฮอดจังหวะนี้เนี่ย ตั้งลำตรงๆ พังเลย
เดี๋ยวรถใส่กันอยู่นี่
โชเฟอร์ มัน
โอ้โห
ยาง 900 เห็นบ่เนี่ย
พันครับผม
ยางพันติเนี่ย
แม่นครับ เดี๋ยวเอาพันร้อยมาครับผม เปลี่ยนสิใส่ยางโอล่าครับ
อันนี้มันเป็นยางห่างเขาให้มาจั่งซี้เห็นปะ
แม่นครับผม ยังสาให้ยางเข้าไปมาครับ
อ๋อ ไปแล้วครับ ไปอีกรอบหนึ่งครับ เอา รอบนี้เสี่ยอันบอกว่า จะเอาให้สุดครับ เอาให้สุดครับ ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ ไปให้สุดครับ รอบนี้เสี่ยอันบอกครับ จะไปให้สุดครับ ไปให้สุดครับ ไปให้สุด โอ้โห <laughs> มันสุดได้แค่นี้ครับ ออกไม่ได้หรอก เหนื่อยแล้ว
ถอยได้อีกถอยได้อีก
<laughs> มันก็หนักแท้
ใจเย็นใจเย็น
หนักแล้วมันเหนื่อยเนาะ
เขาจะเขาถึงเลยหรอ
ฮะ ไปสร้างมารีแมปครับเสีย
ต้องแมปแล้ว
แมปมันเป็น
เป็นสิล่ะ
300
เบิ่งกระบะเพิ่นแน่บักไง
รีแมปไปรีแมปอูสร้างพุทธเด้อ
น้องบัว
น้องบัว
นี่ละ
ช่างพุทธจัดให้เลย เดี๋ยววันไหนเอาแบบ เบิ้ลตัดก็ได้
ได้อยู่บ่
ยกล้อได้เลย
เดี๋ยวไอ้จิ๊บเพิ่น ยกใหญ่ผมมานี่ กระซ่ากระซ่า
ดินมันนั่น ดินแห้งอยู่
หัวมันคือแข็ง เขาสั่นแบบ
โอ้ เสียงปิดฝาท้ายคือดังแน่นนี่แบบปัง
ตายครับ
ของใหม่ก็อย่างนี้
ของใหม่ๆเนาะ จังน้อยก็ดังสัว <laughs> เสียงปิดฝาท้าย มาเสียเลินครับ เจริญหูเจริญตาบอกว่าจะถอยลงไปข้างล่างเลยครับ <laughs> แม่นปะ พี่ จะเลื่อนมาถอยลงไปข้างล่างเลยครับผม อ๋อ ไปเลยไปเลย ทางไป ว้าว <laughs>
มันจะขึ้นได้ปะครับ
ขึ้นได้บ่บัดเนี่ย ได้ครับเนี่ย ยกเลย
ไปไปไปครับ เอาไปเลยไปเลยยกแล้วไปเลย
เปิดเลย
เลยเลย ยกเดียวเดียวนี่100% พอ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  พอเปิ้ลเปิ้ลไปเลย
<laughs> เอาดำลงดำลงก่อน
โดนไปแล้วลงเลยไหม
ลงลงเลย โอ้โห
โอ้โหจะเทไปไหนครับ
<laughs> ไปดึงฝาท้ายออกพี่
คือไปนั่นที่ได้สู้ครับ
ว้าขึ้นอยู่ซ้ำเนี่ย ดีดเอาดีดเอา
ถึงแล้วเนี่ย
ฮะ ดีดฝาท้ายเอา ฮะ
คิดว่ามันสีมันตั้งอักหรือไหมครับ
ว้ามันขึ้นอยู่ บ่แม่นอันเขาดีดฝาท้ายเอาแหม ดำลงเราดึงฝาท้ายเข้ามายังน้อย
ลูกไปไหม ลูกไป
<laughs> ลงแค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย
เอาไปดับมัน ทิ้งคือขาด ทำคือขาด
เอาไป ดัง คนลูกว่าเติม
ไอ้ต้นมันตัดเลยนะคนขับ
ใครอยู่มีแนวดึงทุกขั้น เรียบร้อยเลย เอา รถไถมาดึงขึ้นครับ ดีดฝาท้ายไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีที่ฝาท้ายจะเกาะครับ โอ้ เนี่ย งานเที่ยวก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ยกอีกด้วยเนี่ย ยกล้ออีกด้วยเนี่ย <laughs> ก่อนดินไหม เราไปตักเหนียงมาวะ <laughs> ดูครับกองดิน หนึ่งเที่ยว โอ้โหดโพดแล้ว รอบนี้ครับเสียพีบอกจะถอยไปให้สุดครับ กับเจ้ายักษ์ใหญ่ครับ รถทำงานครับ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดครับ ออกมาก่อน ออกมาก่อนพี่ ผิดทางนี่ เบียดเข้าไป เลยไปเลย <laughs> หยุ่มยะยะ เป็นไง เป็นไง
เหนียว มันเหนียวครับ
เรียบร้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูที่บ่อดินนะครับผมว่าเขาใส่กันกี่ตักครับผม ไปดูหน่อย ป๋าสาใส่กี่ตักครับ โอ้โห ดูครับ งานเหมาครับ แม่จะโวยครับ แม่จะโวย
โอ้ย ไม่ได้ยกกับดักไปหรอก ยกไปตักข้างน้ำ
เออ ดี เอ้ย <laughs> ดินเปียกด้วยนะ ไม่ใช่ดินธรรมดานะครับ ดินเปียกนะ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผม ติดตามชมคลิปหลัง คลิปนี้สวัสดีครับ